เป็นไดแป๊บ เศร้าเจ็บมันใหญ่คือเก่าอยู่บ่
บ่ไหววะใหญ่โพด
แล้วมึงเฮ็ดแนวใดบัดนี้
จังว่านี่แหละจะได้ไปหาหมอแล้วนี่นะ
จากนั้นเราก็ไปหาพ่อหมอ ไปบ่
ไป
ไว้ใสนะ
ไปเตี้ยพ่อหมออยู่ไส
จักหูมันแล้ว
อะไรอีนายอันนี้
ตาด้วย
โอ้เอ็ดเลยเดี๋ยวนี้ โอ้
มีคนมาหา
โอ้ ไปเลยเดี๋ยวนี้โอ้นั่นมันมีเพิ่มมาเดี๋ยวนี้ มันเป็นแน่เลย
สวัสดีครับพ่อหมอ
ไปดีไปในเลิกประหามพากันมามีไปเลย
เนี่ยปรึกษาแล้วพ่อหมอเอ้ย
มันเป็นไปเลย ฮะ มีแนวปรึกษาก็เว้ามาแหละมันเป็น เว้า
มันใหญ่โพด
ใหญ่พูดอะไร กูเว้าแล้วว่าเนี่ยเลยประหามมันใหญ่หลายก็เอาไปคืนเพิ่นตัวเว้าในเลยอันตอนนั้น อันตัวไปขอขมาเขานะ
ความเจ็บหายไปมันใหญ่ให้มันอยู่คือเก่าแต่มันใหญ่โพด
มันใหญ่สำเร็จบลา
ซ้ำพี่
ป้าโอ้โหมันก็ใหญ่โพด ตัวก็เอาไปคืนเพิ่นแหละฮาม
ครับ มาดูอีปูเด้อ มันใหญ่หลายใช่บ่ได้ ใหญ่มีติดทหาร